สถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลก ราคาซื้อขายน้ำตาลต่างประเทศ ราคาน้ำตาลเคลื่อนไหวสูงขึ้น ถึงระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือน ส่งผลดีต่อราคาอ้อยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของสถานการณ์น้ำตาลตลาดโลกกันบ้างนะครับ ตลาดน้ำตาลทรายดิบประเทศนิวยอร์กนะครับในสัปดาห์นี้เคลื่อนไหวผันผวนนะครับและปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่เพิ่มสูงขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในช่วงต้นสัปดาห์นะครับราคาน้ำตาลทรายดิบประเทศนิวยอร์กได้ปรับราคาลดลงมามากนะครับหลังจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลงนะครับมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันดิบนะครับที่ลดลงจะกดดันราคาเอทานอลนะครับโดยจะทำให้โรงงานน้ำตาลทั่วโลกนะครับหันไปใช้อ้อยในการผลิตเอทานอลลดลงและเพิ่มผลิตนะครับในเรื่องของการใช้อุปทานน้ำตาลเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับสภาวะอากาศที่ไม่มีฝนในบราซิลช่วยเร่งในเรื่องของการตัดอ้อยส่งโรงงาน ซึ่งส่งผลต่อราคาน้ำตาลนะครับและการคาดการณ์สภาพอากาศที่เหมาะสมนะครับจะลดโอกาสที่เกิดความเสียหายจากน้ำค้างแข็งนะครับในด้านของผลผลิตน้ำตาลบราซิลนะครับกำลังส่งออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับรายงานผลผลิตน้ำตาลจากภาคกลางและภาคใต้ของบราซิลในช่วงครึ่งหลังของเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันนะครับของปีก่อนอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดหกเก้าห้า ล้านตันและผลผลิตน้ำตาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะครับตั้งแต่เมษายนจนถึงเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันนะครับของปีก่อนอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าจุดสองสองแปด ล้านตันนะครับ นอกจากนั้นนะครับสัดส่วนอ้อยใช้ผลิตน้ำตาลจะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจาก สี่สิบสองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ในปีก่อนนั่นเองครับ ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับราคาน้ำตาลนิวยอร์กได้เคลื่อนไหวสูงขึ้นตลาดได้รับแรงหนุนนะครับจากความแห้งแล้งที่เกินไปในประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลกซึ่งอาจจะส่งผลกระทบนะครับทำให้ผลผลิตน้ำตาลภายในประเทศของไทยลดลง โดยในปีการผลิตล่าสุดนะครับที่ประเทศไทยมีฝนตกน้อยกว่าในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสภาพอากาศแบบเอลนีโญนะครับจะทำให้ฝนลดน้อยลงนะครับต่อเนื่องไปอีกสองปีข้างหน้านั่นเองครับ จากนั้นนะครับในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับราคาน้ำตาลได้เคลื่อนไหวถึงระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนนะครับ และปิดเพิ่มขึ้นพอประมาณนะครับโดยตลาดได้รับแรงหนุนจากค่าเงินเรียวของบราซิลนะครับที่แข็งสูงสุดในรอบสองสัปดาห์ เมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้รับแรงหนุนนะครับจากราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับราคาน้ำตาลสัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามจุดห้าเก้า จนถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ เซนต์ต่อปอนด์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า เซนต์ต่อปอนด์ หรือคิดเป็นนะครับ สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ และในส่วนของราคาน้ำตาลสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า จนถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่งแปด เซนต์ต่อปอนด์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้า เซนต์ต่อปอนด์ ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับจากสัปดาห์ก่อนอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม เซนต์ต่อปอนด์ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะอยู่ที่ สองจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ